วัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์จ้ะ มื้อนึงนี่แม่น้อยไปตลาดนัดได้ปลาซิวมา ปลาซิวสามปลาปลาปลาซิวสามถุงเพิ่นขายถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบป่ะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวสิให้ หลานเด็ดหัว นี่ได้บักคาด บักคาด บักอีตู บักอีตูมาใส่หมกปลาซิว ผักกาดขาว ผัก กาดขาวอีลุย ผักไส้ ไม่ได้ผักไส้จ้ะ ผักไส้ไปวัติเกี๊ยวบักเขือเนี่ย บักเขือ ผักแตง อืม เด็ดหัวปลาซิว
โอ้ปิดสระกันไหน สระชลประทานนะเออสระนั้นห้องเมืองนะ รอหมกกันนะ นั่น
ติดหัวปลาซิวแล้วแล้ว ล้างจ้ะล้าง เดี๋ยวสิหมกหมกใส่บักอีตูใบอีตู
บัวใส่
ใส่หอมบัว ใบผักบัวเลยใส่ ล้างอีตูเด็ดใส่ หมกปลาซิวกินแรง
สลัดหมักแตงโอ้ยใส่ตาหมักแตงน้อยได้บ่ได้อะ
เออ
ลืม
ล้างสองน้ำดับอีตู
ความก่อน ล้างก่อน เข็มมวยๆนะ
ขอคมมาเกาะใบตอง ใบตองกล้วยน้ำว้าไปหมกปลาหมกปลาซิว ใบได้ อ่ะพอละ ซอยใบตอง
เครื่องบ่กันนะ ไม่ต้องบ่เฮิงกัน อืมตัวไหน
หมกสุดท้ายปลาซิว หมกปลาซิว
หมกน้อยอ่ะ
หมกน้อยอันนี้หมกน้อย
น้ำซับด้วยเนี่ย
สุกแล้วจ้าหมกปลาซิว ห่อใบตองหอมๆเกี๊ยวบักเขือ หั่นลาบหมู นี่ลวกลวกผักไส้ลวกผัก ข้าวเหนียว มาด้วยจ้ามาด้วยจ้า
สั่งอยู่ชูข้างหน้าเพให้ใส่จังไร